สวัสดีค่ะพบกับช่องรัชนี Channel โอ้โห คน
คนเกิดมาทุกข์หิวนั่นหิวนี่ร้อง
วัดตอนนี้เราอยู่ที่วัดตโนดเนาะอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมา
ทุกข์ พุทธ
ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายสองกว่าคนมาปูเสื่อเต็มเลย
พวกเราอาจจะบอกว่าทุกข์
แล้วเราจะ
เกิดแล้วที่คนเกิดไม่ทราบ
<laughs> เราน่าจะนั่งนอกๆดีกว่าเนาะ
แต่จริงก็คือ ทุกข์
ยืนถ่ายน่าจะโอเคกว่า
ตั้งแต่วินาทีแรกที่เกิดทุกข์
โอ้ ตอนนี้ปูเสื่อประมาณห่างจากนาเวทีมาประมาณ
จนถึงดับ
เกือบร้อยเมตรละ
แต่ดับไป
ร้อยเมตรละ
ยังมีทุกข์อีก แต่เราไม่รู้
ดู
พระพุทธเจ้าทรงรู้
สุดยอดมากนะจ๊ะสำหรับคนมาปูเสือจอง
ใครอยากรู้ว่านรกสวรรค์มีจริงหรือไม่
เจ้าพงเจ้าภาพ
พุทธเจ้าไว้ว่า
ข้างหน้าเป็นที่ของเจ้าภาพ
ถ้าสำเร็จฌานได้จากชั้นที่สี่
คนมารอน่าจะมารอ
ฌานคือวิปัสสนาอย่างใหญ่หลวง ผมก็ไม่รู้หรอกเขามีข้อมูลแค่เคยผ่านเคยเรียนนิดห้น่อย
โอ ย ร้อนร้อนร้อน
ใครสำเร็จฌานชั้นที่สี่จะรู้ แต่เราก็รู้จักพระธรรมวินัยนั่นเองว่าปฐมปฐมฌานฌานเบื้องต้น
รีบมานะจ๊ะงานนี้ซื้อบัตร
ดูลมหายใจเข้าออกรู้สึกรู้ตัวเองทั้งหมด
หกสิบบาทตรงทางเข้าเนาะแล้วก็
ผมประธานทุติยฌาน
เที่ยวได้ตลอดงานดูลิเกได้จนกว่าจะจบประมาณนั้น
ตติยฌานอะไรแยกจากดูฌาน
ปูเสือดูค่ะปูเสือดู
ความรุ่งเรืองสี่ความเจริญ
อ่ะดูบรรยากาศรอบๆ
หาความรู้พระพุทธเจ้าสำเร็จมาแล้วเพราะนั้นท่านจึงรู้ว่ามีนรกสวรรค์
แหมก็ว่าจะมาเร็ว
มนุษย์มีสวรรค์มีเปรตมีนรกมีอสุรกายมีสัตว์นรก
ข้างหน้าเป็นที่ของเจ้าภาพ
ภูมิทั้งหมดมี พระเทวดาพระมนุษย์ เดรัจฉานเป็นอสุรกาย ห้าภพห้าภูมิใหญ่ ก็แตกฐานไป
ประมาณนั้น
อีกเป็นสามสิบเอ็ดภูมิสามสิบเอ็ดภพ
เนาะบรรยากาศ
อบายภูมิมีสี่มนุษย์ภูมิมีหนึ่งสวรรค์ภูมิมีอยู่อีกยี่สิบหกภูมิยี่สิบหกไม่ใช่ยี่สิบหกชั้น
นู่นของขายอยู่ทางนู่น
สวรรค์ก็มีแต่เจ็ดชั้น
โอ้ของขายเต็มเปี้ยเลย
ที่ภพในสวรรค์แตกแยกไปอยู่เหมือนตำอำเภอแยกเป็นตำบลตำบลแยกเป็นหมู่บ้าน จังหวัดนครราชสีมามีสามสิบสองอำเภอมีแค่นั้น
มาจ้ะบรรยากาศรอบๆค่ะบรรยากาศ คนมาปูเสือ
รู้ว่า
คืนนี้วัดตโนดแตกอีกแล้ว
จะย้ายออกอำเภอโนนสูง สามพันเก้าร้อย
งาน
ห้าสิบ
งานฟรีงานแบบเสียตังค์ไม่เยอะนี่คนเต็มพื้นที่แน่นอนเนาะบัตรหกสิบบาทถือว่าไม่แพง
อำเภอโนนสูง
นะจ๊ะ
สามพันเก้าร้อยห้าสิบ
เนี่ยท่าทางจะเต็มเนี่ยแหละยาวไปนู่นเลย
แล้วแยกย่อยไปอีกเออแล้วแต่ละหมู่บ้านตอนนั้นรู้นี่
เออ
พระเจ้าทรงรู้
วันนี้ใช้เวทีของของโคราชเนาะเวทีที่พ่อสอนรักแกใช้ตลอด
ทางสูงสุด
ก้องภพสกุลเพชรวันนี้น่าจะใช้เวทีของโคราชไม่ต้องมาไกลนะจ๊ะ
เราแค่รู้แค่
โอ้โห เมื่อก่อนเราตื่นเต้นนะเมื่อก่อนเราต้องมาแต่เช้านะเพราะว่า เพื่อที่จะมาปูเสื่อใกล้ๆเพื่อที่จะไลฟ์สดถ่ายคลิปใกล้ๆแต่เดี๋ยวนี้ไม่ละถ่ายไกลๆก็ได้ เพราะว่าไม่ได้ไลฟ์สด ถ่ายคลิปเนาะถ่ายเฉพาะคลิปเนี่ยยืนไกลๆแล้วซูมเข้าไปเนี่ยสวยมากยืนถ่ายนี่สวยมากนะคะถ้าไปนั่งแบบมันเงยคอมัน มันมองลำบาก ประมาณนี้นะอัปเดตงานวัดบ้านตโนดแปดกุมภาพันธ์สองห้าหกแปด อำเภอโนนสูงจ้าคลิปนี้จบก่อนนะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อ